ราศี เมษ ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระแม่ธรณี ใบที่สอง เรือนไทย ใบที่สาม หมอชีวก ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับทุกคนครับผมขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษตรงนี้ก่อนเลยนะครับไพ่ใบแรกคือพระแม่ธรณี โหมีข่าวดีนะ พระแม่ธรณีนะครับพระแม่ธรณีเนี่ยสำคัญกับชีวิตของคนไทยมากเคยมีความเชื่อนะครับในในศาสนาพราหมณ์นะฮะในขณะที่ เวลาเราตื่นจากที่นอนเนี่ย คุณผู้ชมครับนึกออกไหมฮะ เราจะเหยียบเท้าก้าวเท้าลงลงดินนะครับหรือว่ายืนที่พื้นเนี่ยเขาต้องทำการกราบไหว้พระแม่ธรณีก่อนอันนี้อยู่ใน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 คัมภีร์พราหมณ์เลยนะฮะที่ผมผมรู้ข้อมูลศึกษาข้อมูลตรงนี้มาฉะนั้นส่วนสำคัญของพระแม่ธรณีจะมีวงจรชีวิตสำคัญกับชาวราศีเมษในเดือนธันวานี้อย่างแน่นอน ไพ่ใบนี้คือไพ่มหาโชคมหาลาภนะครับพระแม่ธรณีนะครับเป็น พระแม่หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของการบูชาที่สำคัญมาก องค์หนึ่งเลยของเมืองไทยนะฮะ อาจจะไม่บูมเท่ากับองค์นู้นองค์นี้อาจจะไม่บูมเท่ากับองค์นั้น แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ เรื่องมหัศจรรย์ที่คน คนติดตามในช่องของเราอะหลายๆท่านนะฮะ ที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยคนเนี่ยประมาณเจ็ดสิบคน จะจับได้ไพ่พระแม่ธรณี ผมก็มานั่งดูว่าเอ๊ะหรือว่า ปีหน้า นะครับปีหน้าเนี้ยปีมังกรเนี้ยจะเหมาะแก่การบูชาพระแม่ธรณี หลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะครับคุณผู้ชมผมว่าการปรากฏ ของพระแม่ธรณีในครั้งนี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างให้กับประเทศไทยหรือว่าชาวราศีเมษเนี่ย ท่านมีโอกาสนะครับ ท่านเดินทางไปที่ท้องสนามหลวงแต่ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังปิดซ่อมแซมอยู่แต่สามารถไปสักการะบูชาได้ ความปาฏิหาริย์นะครับและสิ่งน่าอัศจรรย์ใจหลายอย่างของพระแม่ธรณี ผมเชื่อว่านะครับชาวราศีเมษเนี่ย ภายในเดือนมกรานี้ท่านต้องมีเกณฑ์เดินทางที่ประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับแล้วส่วนที่ใครอยากจะขายที่ขายทางใครเป็นนายหน้านะฮะมีโอกาสไปสักการะบูชาชาวราศีเมษอยากขายบ้านหรืออยากซื้อบ้านใหม่นะฮะ ผมว่าเห็นทางสว่างแล้ว ผมว่าประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ใช่แต่การซื้อขายที่ขายทางหรือขายบ้านนะครับ เมื่อพระแม่ธรณีปรากฏขึ้นแก่ชาวราศีเมษนี่คือสัญลักษณ์อันดี แห่งโชคชะตาของคนราศีเมษ การเดินทาง ครั้งนี้มีประโยชน์มากชาวราศีเมษอาจจะได้เดินทางไกลเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ ให้อธิษฐานและให้นึกถึงพระแม่ธรณีการเจรจาสิ่งใดขายที่ขายทางนึกถึงพระแม่ธรณี ขายบ้านขายขายบ้านนะครับหรือซื้อบ้านใหม่ โอ้โห ผมว่านี่คือเรื่องอัศจรรย์นะกลับมาส่วนไพ่ใบที่สองเรือนไทย คุณผู้ชมครับทุกคนครับชาวราศีเมษ ที่รักทุกท่านนะฮะ ท่านยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านใช่ไหม ปีใหม่นี้ ท่านยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านชาวราศีเมษฟังผมนะครับ ไพ่บ้านขึ้นหมายความว่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของท่านจะเชิดชูและค้ำจุนหนุนดวงของชาวราศีเมษนะครับ อันดับแรกเลยหลังจากฟังคลิปผมจบ ทำความสะอาดบ้านทันที ทำให้สะอาดเลยเดือนมกราแล้วเข้าปีใหม่แล้วรับสิ่งดีๆเข้ามาในบ้าน ชวนภรรยาชวนลูกชวนสามี ร่วมกันทำความสะอาดบ้านทำให้สะอาดเลยนะครับมุ้งลวดบานเกล็ดกระจก ทุกซอกทุกมุมหลังคาใยแมงมุมอย่าให้เหลือ เอาให้สวยงามเอาให้สะอาดอันไหนเก็บไว้หลายปีแล้วอย่างบางบ้านผมเคยไปดู เก็บของไว้โอ้โหนี่สามปีห้าปีสิบปีบางทีมันไม่มีที่จะเดิน ชาวราศีเมษเหมือนนักสะสมครับชอบเก็บ ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบทิ้ง แนะนำนะฮะให้ชาวราศีเมษลองทิ้งอะไรที่เราไม่ได้ใช้หรือเอาไปบริจาค ไม่ว่าจะเป็นบ้านเด็กกำพร้าก็ดีอาจจะเป็นของเล่นลูกนะฮะลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นเสื้อผ้าเก่าๆนะฮะบ้านพักคนชราคนด้อยโอกาสเอาไปให้เขาอันนี้ก็เป็นมหาทานเป็นมหากุศล เฉกเช่นเดียวกัน พระแม่ธรณีมาแล้วไพ่เรือนไทยขึ้นแล้วอยากได้บ้านใหม่ไหม ปีนี้มีเกณฑ์นะครับหรือเดือนนี้มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับไพ่เรือนไทยเนี่ยหรือไพ่บ้านขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะซื้อบ้านใหม่หรือใครคิดว่าบ้านขายไม่ออกอยากขายบ้านอยากหาเงินมาทำธุรกิจอยากหนีจากเมืองกลับไปอยู่ต่างจังหวัด เดือนนี้ท่านทำนะฮะแต่มีทริคนิดเดียวในการขาย ท่านฟังผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำบุญ นะฮะในช่วงไพ่แห่งการทำบุญของชาวราศีเมษผมบอกเลยบอกตั้งแต่ตรงนี้เลย ลองอุทิศบุญให้แก่พระแม่ธรณีดู อ่าคุณผู้ชมฟังนะครับคุณผู้ชมฟังนะฮะลองอุทิศบุญให้พระแม่ธรณีดูอยากได้บ้านบอกท่านข้าพเจ้าขออุทิศบุญทั้งอดีตชาติและชาติปัจจุบันขออุทิศบุญนี้ให้แก่องค์พระแม่ธรณีให้ข้าพเจ้าสามารถขายบ้านหลังนี้ได้อย่างฉับพลันทันตา หรือเราไปดูบ้านไปดูหมู่บ้านไปดูโครงการต่างๆโอ้ยฉัน อยากได้มากเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะกู้แบงค์ผ่านไหม ไม่รู้ว่าจะมีเงินเข้ามาไหมลองใช้วิธีนี้ดูข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ ให้แก่องค์พระแม่ธรณีและเจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกช้างซื้อบ้านหลังนี้ได้ คุณผู้ชมครับผมว่าบางที ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษก็ได้ ยังไม่ได้ลอง ยังไม่รู้ ลองทดลองดูแต่ขอนะครับในขนาดที่ทุกท่านอธิษฐานหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ทุกท่านอุทิศบุญให้แก่พระแม่ธรณีก่อนให้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับให้ลุกขเทวดาที่อยู่บริเวณนั้น คุณผู้ชมลองทำแบบนี้แล้วตั้งใจอุทิศบุญตั้งใจแผ่บุญเขาจะได้ส่งเสริมเราเหมือนเราส่งเสริมเขาเขาก็จะกลับมาส่งเสริมเรา เพียงเท่านี้ผมว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษอย่างแน่นอน ใบที่สามครับคุณผู้ชมหมอชีวกหรือหมอชีวกะโกมารภัจผมเปิดไพ่มาสองใบเนี่ยผมยังนั่งนึกว่าเอ๊ะงานนี้คุณผู้ชมจะไปทำบุญที่ไหนนะนอกจากการไหว้สักการะองค์พระแม่ธรณีแล้วไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษที่อยู่ในบ้านท่าน หมอชีวกมาแล้วชาวราศีเมษนะครับฟังผมนะฮะท่านป่วยอยู่ไม่สบายอยู่ลองเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนหมอดู ลองดูนะครับลองดู นะครับแล้วถ้าท่านนะฮะสุขภาพของท่านรู้สึกไม่ค่อยสบายไม่ค่อยแข็งแรงมีปัญหาด้านสุขภาพทั้งสุขภาพใจและสุขภาพกายผมแนะนำครับคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสว่าง ถ้าว่างนะครับคุณผู้ชมไปที่วัดโพ ฟังผมนะครับไปที่วัดโพแล้วเข้าไปที่วัดโพไปอธิษฐานขอพรนะครับให้อาการป่วยหายนะครับกับหมอชีวกที่วัดโพ ถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นว่าหมอชีวกอยู่ตรงไหน นึกออกไหมฮะสักการะพระนอนก่อนนะครับสักการะพระบูชาก่อนในแต่ละวันที่อยู่ในวัดโพนะครับสักการะเรียบร้อยแล้วทำบุญทำสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านนะฮะให้ท่านนำ ถุงยานะครับที่ท่านกินท่านรักษาลองไปวางที่ตักของหมอชีวกดูสักครั้งนึง แล้วให้ท่านช่วยปลุกเสกหรือบอกแก่หมอชีวกนะครับคุณผู้ชมครับ ข้าพเจ้าขอบารมีหมอชีวกหรือหมอชีวกะโกมารภัจจงช่วยปลุกเสกห่อยานี้ให้มีอิทธิฤทธิ์ช่วยให้อาการป่วยของข้าพเจ้าให้หายเป็นปลิดทิ้ง อาจจะหายก็ได้นะครับรักษาจากทางใจก่อนมีกำลังใจที่แข็งแรงก่อนหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก่อนแล้วเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บก็จะทุเลาเบาบางลง เพียงเท่านี้ชาวราศีเมษพระแม่ธรณีขึ้นกับท่านแล้วเรือนไทยขึ้นกับท่านแล้วพระแม่ธรณีหนุนนำขายที่ขายทางขายบ้านขายรถ ซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อรถมีเกณฑ์ เรือนไทยเจ้าที่เจ้าทางส่งเสริมทำความสะอาดท่านสักนิดหนึ่งทำความสะอาดหิ้งพระก่อนทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดศาลพระภูมิจะได้มีโอกาสใหม่ๆมีโชคใหม่ๆเข้ามาใครอยากขายบ้านเบื่อแล้วกรุงเทพไม่อยากอยู่แล้วอยากไปอยู่ต่างจังหวัดชาวราศีเมษโอกาสแบบนี้มาแล้วนะฮะ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ค่อยดีไปหาหมอชีวกที่วัดโพไปไหว้ไปทำบุญไปสักการะแต่อย่าลืมนะครับเคล็ดลับของความสำเร็จแห่งไพ่รัตนะคือการทำบุญด้วยหัวใจ ทำบุญด้วยใจอันเต็มเปี่ยมทำบุญที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ คุณผู้ชมครับอย่าทำส่งส่ง อย่าทำส่งส่งอย่าไปบอกเฮ้ยเนี่ยฉันดูดวงมาจากช่อง YouTube นะเขาบอกให้ไปทำบุญแล้วเอาไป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  คุณผู้ชมจะคิดแบบนั้นไม่ได้การทำบุญแต่ละครั้งนะครับไพ่รัตนะได้บอกเราแล้วว่าให้เราหรือชาวราศีเมษทำด้วยความปิติ ทำด้วยความเต็มใจ ให้ทำออกมาจากหัวใจว่าฉันเนี่ยมีความสุขในการทำบุญฉันมีความสุขในการทำทาน เพียงเท่านี้ครับอานิสงส์ตรงนี้ก็จะก่อเกิด สิ่งดีๆโชคลาภอำนาจวาสนาเงินทองให้แก่ชาวราศีเมษอย่าลืมนะครับเหมือนคุณตั้งใจอ่ะถ้าคุณตั้งใจทำอะไรมันสำเร็จทุกอย่าง ทำบุญก็เหมือนกัน อย่าทำส่งส่งให้ทำด้วยหัวใจทำออกมาจากใจ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญนะครับ ไพ่ใบแรก ถวายหนังสือสวดมนต์ ใบที่สองทำบุญกระเบื้องหลังคา ใบที่สามทำบุญอุปกรณ์ทำความสะอาด โหชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษรู้ไหมฮะการทำบุญด้วยหนังสือสวดมนต์เนี่ย คือการส่งปัญญา ให้แก่ พุทธศาสนิกชน การส่งบทสวดมนต์นี้ส่งพระคาถานี้จะเป็นการนำแสงสว่างมาสู่ชาวราศีเมษนำปัญญามาชาวราศีเมษ คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่า แสงเทียนแห่งปัญญาหรือแสงธรรมแห่งปัญญาเกิดจากหนังสือ เมื่อคุณผู้ชมมีปัญญาแล้ว เงินทองมันตามมานะครับถ้าเรานั่งนั่งนอนนอนเฉยๆเงินทองไม่ตามมา ไม่มาหาเราแน่นอน ลองบริจาคหนังสือสวดมนต์สักครั้งหนึ่ง ลองให้เป็นทานสักครั้งหนึ่งจะหนึ่งเล่มก็ได้ห้าเล่มก็ได้สามเล่มก็ได้หรือเก้าเล่มก็ได้ คุณผู้ชมลองทำแบบนี้ดูเอาไปตั้งไว้ที่หน้าพระประธานหรือหิ้วใส่ถังสังฆทานวางไว้ข้างบนก็ได้ ให้ถวายตรงนี้เหมือนการสร้างปัญญาการถวายปัญญา แล้วตัวเราก็จะมีปัญญาแต่อย่าลืมนะครับต้องเต็มใจในการถวายต้องมีความปิติในการถวายเท่านั้น ใบที่สองทำบุญกระเบื้องหลังคา อันนี้อันนี้ส่งแรงมากไพ่รัตนะนะครับจับขึ้นมาชาวราศีเมษคุณผู้ชมลองคิดดูนะแดดร้อนเนี่ยเวลาเนี้ย มันร้อนไปหมดเลยใจก็ร้อนจิตก็ร้อนกายก็ร้อน คุณผู้ชมเชื่อไหมการทำบุญกระเบื้องหลังคานี่คือให้ความร่มเย็นทั้งชีวิตเลยนะ แล้วผมบอกว่านี่คือไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะการทำกระเบื้องหลังคาคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับไปที่วัดโพก็ได้หรือวัดใกล้บ้านท่านก็ได้ นึกออกไหมฮะ ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดเอาวัดใกล้บ้านท่านบริจาคหนังสือสวดมนต์ทำบุญกระเบื้องหลังคา หลังจากบ้านมันร้อนรุ่มมานาน ทะเลาะกับลูกกับสามีมานานพ่อแม่ไม่เข้าใจมานานเจ้านายก็คุยไม่รู้เรื่องลูกน้องก็ไม่ฟังคำสั่ง คุณผู้ชมฟังผมนะฮะ ทำบุญ กระเบื้องหลังคา จะดับร้อนทันที อะไรที่มันรุ่มร้อนอยู่ในหัวอกอยู่ในหัวใจ ก็จะหายอย่างฉับพลันทันตา แต่ขอให้ตั้งใจนะครับ คุณผู้ชมหยอดไปครับ ห้าบาท สิบบาท ไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาทำ ให้ทำด้วยความปิติ ทำบุญครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์ ทำบุญกระเบื้องหลังคา คุณผู้ชมทำด้วยความปิติ เพียงเท่านี้อานิสงส์นี้ก็จะยิ่งใหญ่สำหรับชาวราศีเมษ ไพ่ใบที่สาม อุปกรณ์ทำความสะอาด คุณผู้ชมหิ้วพร้อมกันใส่ถังสังฆทานได้เลย สังฆทานไม่ต้องเตรียมเอาที่วัด ถวายพร้อมกันหนังสือสวดมนต์กับอุปกรณ์ทำความสะอาด คุณผู้ชมฟังผม การถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้ อย่าเพิ่งพูดเรื่องอานิสงส์ ให้พูดเรื่องประโยชน์ก่อน หนึ่งนะฮะ น้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน แปรงขัดห้องน้ำ หรือฝอยขัดหม้อหรือสกอตไบรท์ ไม้กวาด คุณผู้ชมถวายไปเลยครับ ถวายไปเลย มีน้อยทำน้อย มีน้อยซื้อน้ำยาล้างจานสักถุงก็ได้ในร้าน ยี่สิบบาท เข้าร้าน ยี่สิบบาท ซื้อน้ำยาล้างจานสักถุงหนึ่ง สิบห้าบาท ยี่สิบบาท เอาไปถวายพระ แล้วชาวราศีเมษ อะไรที่ติดขัด อะไรที่ไม่ดีก็จะออกจากร่างกายเราทั้งหมด อุปกรณ์ทำความสะอาด ในขณะที่ชาวราศีเมษบริจาคนั้น อธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้าขอถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้ ช่วยขจัดสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในกายข้าพเจ้า อยู่ในใจข้าพเจ้า ให้หมดไป หลังจากนี้ชาวราศีเมษเดือนมกรานี้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง อดีตหรือความหลังโยนทิ้งมันไปอย่าไปคิดถึงมัน ตั้งหน้าตั้งตาปีนี้ปีใหม่ปีมังกรแล้ว สิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ นึกอะไรก็สมปรารถนา อยากได้อะไรก็สมดังใจหวัง พระแม่ธรณีมาแล้ว ไพ่บ้านเรือนไทยทำความสะอาดบ้านครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ พร้อมที่จะส่งเสริมชาวราศีเมษแล้ว สุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้น หมอชีวกะก็ขึ้นกับท่าน อาการป่วยก็จะหาย ใครอยากไปไหว้ก็ให้ไปวัดโพ หรือทำสังฆทานที่วัดโพเลยก็ได้ เตรียมหนังสือสวดมนต์สักเล่มสองเล่ม เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดไป ถวายสังฆทานที่นั่น ใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมง อยู่ปริมณฑลอยู่จังหวัดนนท์อยู่สมุทรปราการ เดินทางไม่เกินสองชั่วโมง ไปทำที่วัดโพ แล้วอานิสงส์จะส่งเสริมชาวราศีเมษ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่สามารถเดินทางได้ ให้ท่านไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดท่าน เพราะนี่คือปีใหม่แล้ว คือเดือนมกราแล้ว อยู่ฉะเชิงเทราไหว้หลวงพ่อโสธรอยู่พิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชอยู่ราชบุรีแม่กองอัมพวาไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ชาวราศีเมษครับเดินทางมากรุงเทพไม่สะดวก ให้ไหว้พระใหญ่ๆพระศักดิ์สิทธิ์เสียเวลานิดหนึ่งแต่เชื่อผมจะส่งเสริมชีวิตที่ดีตั้งแต่เดือนมกราและยาวไปเลย ทำตามนี้ก่อนที่จะจากกันผมอยากฝากคุณผู้ชมชาวราศีเมษสักนิดหนึ่งช่วยพิมพ์ข้างล่างใต้คอมเมนต์ว่าราศีเมษ ให้ผมสักนิดหนึ่ง แล้วคืนนี้และทุกๆวัน ผมสวดมนต์และนั่งสมาธิจะอุทิศบุญให้เทวดาชาวราศีเมษทุกวันครับ ปีใหม่แล้วสวัสดีชาวราศีเมษทุกท่าน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยรุ่งเรืองและสุขภาพแข็งแรงครับ